นี่อยู่ผมออยชาแนลนะครับผม นี่ วันนี้พวกหนูก็จะมาทำลาบปลาให้กินนะครับนี่ แล้วก็มีปลานวลจันทร์นะครับผมแล้วก็ปลาเล็กๆนี่ปลาอะไร
อันนี้ปลากระมังปลากระมังเล็กเอาไว้ให้แม่ ทำเป็นเรา ตาก
ทำตากเอาไปทอดใช่ไหม
ใช่ อันนี้ไว้ให้แม่ตากเดี๋ยวเราจะลาบจะนวลจันทร์
น่าแต่ปลาใหญ่ๆนะครับ
ลาบตัวใหญ่ เดี๋ยวซอเก็ตไว้ให้แม่ก่อนเอาเกล็ดออกให้แม่
แล้วปลาตัวใหญ่นี้เอาเกล็ดออกยังหรือว่าไม่มี
ยัง เดี๋ยวทำตัวเล็กก่อน
ถอนเก็บก่อนนะครับ พวกไหนก็ถอนเกล็ดปลาตัวเล็กหมดแล้วนะครับ
นี่คือปลานวลจันทร์เราจะมาลาบตัวนี้
ต้องมาย่างก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมาทำลาบ
ใช่ แล้วแต่ถ้าทำหลายอย่างได้ลูกถ้าเราจะไปต้มก็ได้ เราจะเอาไปรวนใช่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้เราจะไม่เอาเราจะย่างเราจะกระดูกไปต้ม เอายาก
ทำไมเกล็ดออกยากยังไม่เหมือนตัวเล็กเลย
ตัวใหญ่ เราจะเละเฉพาะเนื้อมัน เอาเนื้อไปย่างนะ
เนื้อหัว
หัวกับกระดูกเราจะไปต้ม
จะทำต้มด้วยเหรอ
ทำต้มเป็นน้ำซุปต้มกิน
จิตกระเด็นไกลมานี่เลย
เกล็ดมันใหญ่
ไอ้คนไหนก็ถอนเกล็ดปลาตัวใหญ่เสร็จแล้วนะครับ กำลังล้างอยู่ ขั้นต่อไปคนไหนจะทำอะไรต่อ
เล่เอาเนื้อ
แน่ๆเนื้อใช่ไหม
เขาก็ทำไม่ค่อยเป็น
ตบเป็นแต่ทำไม่เป็น จะค่อยแล่ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่ไม่อยู่ ถ้าแม่อยู่แม่ต้องเป็นคนทำ
เนื้อออกขาวๆป่ะนะ
ใช่
สีเนื้อออกขาวแล้วนะครับ
เขียงเราก็เล็ก
ใหญ่สุดในบ้านแล้วนะ
ปลามตัวยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว อิ่มเลยนะ เนื้อเยอะมาก
เนาะ
มันอ้วน แล่ยากไหมครับ แล่ยากไหม
ก็ยากนะ เขาทำไม่ค่อยนี่ไง เขาทำไม่เก่งไง
ทำไม่ชำนาญ
ใช่
ปกติแม่ทำ แต่แม่ไม่อยู่แม่ไปทำงาน ส่วนนั้นคนอื่นจะใช้ไหมน่ะ
ไปต้มมันหรอก
มันคืออะไรนะส่วนนั้นอะส่วนพองๆอะ
อันนี้ถุงลมมัน อร่อยนั่นน่ะ
ไม่รู้ลูกไม่เคยกิน ระวังโดนนิ้วเด้อ กว่าจะแล่ชิ้นหนึ่งเสร็จ แล่เสร็จแล้ว ไหนดูเนื้อหน่อย
นี่เราจะไปย่าง
นี่ กว่าจะเสร็จ เนื้อชิ้นใหญ่มากเลยนะครับ
ถุงลม
เหนียวอ่ะ
นี่เราไม่พอ เราก็ได้แล้ว
ได้อีกแผ่นแล้วนะครับ
เอาไปเอา
อันนี้คือจะเอาไปต้มใช่ไหม
ใช่อันนี้เราก็จะไปต้ม ลองเอา
ก็จะได้
เสร็จแล้ว
นี่ส่วนนี้คือเอาไปต้มนะครับ
จะได้แบบนี้
อันนี้ก็
เนื้อ
มีทั้งต้มทั้งลาบ ส่วนนี้ก็จะเอาไปตากแห้งเพื่อไปทอดกระเพาะไม่ใช่ หลอดลมเลยนะ
อันนี้ไปต้มอร่อยนะเนี่ย หลอดลม
รสชาติเป็นไง
ถุงลม
มันจะมีลมข้างในใช่ไหม
ไม่มีลมมันจะกรึบๆมันจะกรุบๆอ่ะ
หั่นให้มันชิ้นเล็กๆบดติด ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว ต้องเพิ่มครับ จะได้ละ น่าจะพอแล้วเราก็ไม่ต้องมาหาใส่เพิ่มแล้วตอนนี้ นี่นะครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับผมนี่ สิ่งที่ใส่ก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะเขือเทศพริกหอมแดงนะครับเนี่ย
เราจะทำต้ม แล้วก็จะใส่สมุนไพรด้วยไง
อันนี้คือ สมุนไพร
สมุนไพรสดๆ
สดๆร้อนๆ
ใส่ลงไปเลยสมุนไพร
โอ๊ย ใส่
สมุนไพรพ่อนี้เยอะ
เยอะเยอะไม่ต้องห่วง
อืม
เราใส่ลงไปนะครับนี่ ใส่หมดเลย
รอให้
นอนหลับสบายเนี่ย พรุ่งนี้ไปโรงเรียนอยู่
น้ำมันในนี่ก่อน ให้น้ำมันเดือดเต็มที่แล้วค่อยมาใส่ปลา
จะเอาปลาไปย่างนะครับ ตะแกรงเล็กจัง
ไม่มีตะแกรงใหญ่นี่ก็ได้แล้วนี่ไง
ไป
ไฟติดยัง
เอามาดูใกล้ๆดูมา
จะ ปลาหลายตัวเลย
ไปหามาแล้วก็ต้องเป็นภาระแม่ต่อ ในปลาเท่าฝ่ามือ
ก็แม่คั่วเป็น
ครัว
เออคั่วเป็น
ครัวขี้มันเขาเรียกอะลูก
ส่วนคนไหนก็จะย่างปลานะครับ
เท่านี้ อันนี้เอาไปทอดดีกว่าเนาะ
เอาไปทอดอร่อยกว่า
โอ้ พ่อ มีไข่
ไข่เอาไว้ใส่ต้มเนี่ย
อืม มีไข่นะจ๊ะ
เอามันปาดทางนั้นเหรอมันไม่ได้ปาด
ใช่
มันไม่ได้เพทางหลังเหรอ
ตัว
ฮะ
เอาแต่ตัวใหญ่ๆซ้ำฝ่ามือนี่นะ ทอดนะ ไอตัวน้อยก็นี่เดี๋ยวเมีย เอาไปตาก ไอตัวใหญ่เท่านี้แม่จะเอาไปทอด
แล้วเราไปตากเอาไปทอดมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
อันนี้แม่จะทอดสดเลยไงลูก
อ้าวแล้วทอดสดกับ เอาไปตากก่อนตาก ต่างกันตรงไหน
แห้งทำเป็นปลาแห้ง
ทำเป็นปลาแห้งไม่อร่อยกว่า
แห้งต้มไป เอาหั่นต้มไป
ปลานี่มันก้างเยอะแม่ต้องหั่นเนี่ย ไข่ก็เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวไปทอด
ไม่เอาเบียร์พ่อมาบ้างอ่ะในรถอ่ะ
นี่ไง
วางอยู่ข้างๆนะ คนไหนพริกเหรอ
ไข่อีกแล้ว สุดยอดหน้านี้มีแต่ไข่ปลาแสดงว่า
อืม ทำไมต้องหั่นงั้นด้วย
ชอบกรอบ มันก้างมันเยอะปลานี่ก้างมันเยอะมาก
อืม
แม่ก็เลยจะทำ หั่นให้ก้างมันขาดอย่างนี้ไง แล้วก็ไปหมักแล้วก็จะได้เข้า
อ๋อ
มันมากแม่
เนื้อ
อือฮึ
ปลามันมาก
มันเหรอ
ดูดิ
เนี่ยนะพ่อ
ปลา ดูมัน
นี่ตัวเล็ก
กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะ
นี่ตัวใหญ่
เนี่ยอันนี้ตัวเล็กแม่ก็จะทำอย่างนี้ออย ตัวเล็กเวลาแล่ตากเขาแล่อย่างนี้เขาไม่ได้แล่ที่ท้องก่อน พ่อหนุ่ยซอฟเก็บไว้ให้แม่นะ
อือฮึ
ผิดสูตรแล้วเอาไหม
โอ้ย
ผิดสูตรเอาไหมอันนี้ไม่เอา
อืม
เอาตัดหัวทิ้งเหรอ
ตัดหัวออกด้วยเหรอ
ไม่เอาหัวมัน
แม่เอาที่แม่ก็ใส่ถุงทำไม
อ๋อเอาแต่ตัว เออถุงก็มีนะ
ได้
พ่อหนุ่มไม่เอาถุงลมไปต้มด้วยเหรอ
ไม่เอา
นี่ออยเห็นไหม
ใส่เลย
อืม กรุบกรอบไงกินได้เหมือนกันนะ
เนี่ยออยเกลือมันนี่เอามา เดี๋ยวแม่จะ
ลูกอยากลองทำ
ไว้เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ
อันนี้จะเอาไปตาก
ฮะ
เดี๋ยวมันจะไม่เสร็จ
อัน
ก็ทำตัวหนึ่งอะ
นี้จะตาก ถ้าจะตากเราต้อง
จะได้กินอีก
แล่อย่างนี้
<laughs>
เมื่อกี้นี้จะเอาไปทอดก็แค่แล่เอาแค่ไส้พุงมันออก แต่นี้แม่จะเอาไปตาก
เอาหัวมันออก
แม่ไม่กินหัว ไม่กินหัวก็ตัดออกถ้ากินหัวก็ผ่าไป
อืม
นี่ ก็เอาพุงไส้ขี้มันออก ก็แม่จะกรีดตรงนี้หน่อยนึง
แม่แก้ข่าวไหม แก้ข่าวไหม
ตีทำไมครับตีทำไม
ทำนิดนึง ให้มันไม่นั่นมากไม่หนามันจะได้แห้งเร็ว นี่แม่จะไปตาก
แม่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  ตัวเนี้ยใหญ่สุดแล้วนี่ตัวเนี้ย ใหญ่ใหญ่เห็นไหม ใหญ่ไหม อืม
ดูนี่ไง
นี่นะครับแม่ก็ คั่วหมดแล้วนะครับคั่วทุกตัวแล้วจะมีทั้งทอดแล้วก็ตากแห้งนะ
แบบนี้แม่ก็จะเอาไปตาก
นี่ก็คือตากแห้ง
แบบนี้แม่ก็จะเอาไปทอดหมักทอดเดี๋ยวไปล้างก่อน
ทอด ใช่ แล้วปลาก็สุกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทำลาบปลากันต่อเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมก็ใส่ปลาลงไปเลยนะครับ
อ่ะออยใส่ให้พ่อเลย
นี่นะ มีถุงลมด้วยใส่ไปเลย
ถุงลมไหม <laughs> เขาเรียกกระเพาะมันหรือเปล่า
ก็พ่อหน่วยบอกว่าถุงลม
พ่อหนุ่ยอันนี้ใส่ไหม
ใส่ก็ได้
แล้วก็นี่ออย
พ่อหน่วย เขาห้ามคนใช่ป่ะ
เออไม่ต้องไปคนโหละมันจะขาว
ไม่ต้องคนหรอก
แล้วก็
อันนี้ไส้มัน
ใช่
เอาขี้เอาอะไรออกแล้วพ่อล้างแล้วใช่ไหม
ล้างแล้ว
เออลูกใส่ลงไปเลยลูก
นี่
ห้ามคนนะ
ห้ามคนเด็ดขาดนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะคาว
ขอโทษ
ฮอนฮอน เออ เนื้อปลาสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเอาก้างออกนะครับผม ทำไมมันติดจัง
ร้อน ร้อน เอาเลยเมนูนี้อาจจะทำใช้เวลาทำนานแต่โคตรอร่อยแล้วก็
อร่อยมากแต่สู้น้ำตกไม่ได้ <laughs>
แต่หอมนะเนี่ย
อ๋อแต่ก็อร่อย
ให้แม่ช่วยพ่อเอาออก
ควันไอร้อนยังขึ้นอยู่เลย
ใช่ก็เพิ่งเอาออกมาจากเตานะลูก
จะพึ่งจากเตาเนาะ
จับกันได้ไง
ปลานี่มันก้างเยอะแต่เนื้อมันอร่อย
แล้วหนังกินไม่ได้เหรอ
ได้แล้วหนังเดี๋ยวพ่อก็จะมาสับๆแล้วก็ใส่เหมือนกัน
อ๋อ
พ่อหน่อยจะมาสับใส่ลาบ ก้างมันเยอะแต่ถ้าที่ทำอย่างนี้เพราะว่า จะได้เอาก้างอย่างนี้ออกใช่ไหมพ่อ นี่
มีกลางเล็ก
นี่ก้างอย่างนี้เห็นไหมมันจะเอาออกง่ายเพราะเนื้อปลาเราสุกแล้ว
ๆ อืม
บางคนเขาก็จะไปสับ ทำลาบเลยแต่มันก้างมันไปด้วยไม่ไหว
นั่นมันลาบดิบไงแต่เรากินสุกไงแต่พ่อไม่ชอบเอาไปรวนจะไปรวนก็ได้แล้วแต่พ่อไม่ชอบไง
เหรอ
เพราะว่าทำอย่างนี้มันจะหอมกว่า
แล้วก็อร่อยกว่า
ใช่
ใช่ แต่
แล้วอันนี้ไม่ใส่สมุนไพรบ้างเหรอ ใส่
ไม่ใช่
ไม่ใส่
ใส่แต่ต้มเหรอ
ให้หนูกินไงใส่ต้มใส่ไปนิดเดียว
อ๋อนิดนิดเดียวจริงๆเออนิดเดียว
นิดเดียวจริง
ใส่ไม่ได้แล้วแม่เละวะ
ต้มก็
แล้วก็ทำอย่างนี้ทำจนเอาก้างออกให้หมดเลย
อืม
แล้วเราค่อยมาลาบกัน
นี่ก็กำลังหั่นหนังที่สุกนะครับเพื่อจะใส่ลงไปในนี้ นี่ก็คือก้างนะ <laughs> เอาออกหมดแล้ว
ใช่
นี่
เนื้อ ก็จะได้เนื้อแบบนี้
สับให้ เนื้อก็เป็นแบบนี้เอ้ยลืมกดแฟลช เนื้อจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็จะ สับให้ละเอียดเลยใช่ไหม
ก็ไม่ถึงกับเละหรอก หนังเขาจะมันหอม
อืม
มันจะมีความ
มัน
มันทั้งมันทั้งหอม
ใช่ ตัวนึงก็จะได้
ประมาณนี้แหละ
เนื้อ
ตัวหนึ่งก็ได้ประมาณนี้
กินได้ครอบครัวใหญ่เลย
อืม
ครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเลย
ใส่ลงไปแล้วก็จะเอาไปปรุงต่อใช่ไหมพ่อหน่อย
เราจะคั้นมะนาวก่อนเพื่อความหอม
คั้นมะนาวแล้วก็เปรี้ยวด้วย
เพื่อความหอมแล้วก็ความเปรี้ยว
เดี๋ยวหั่นมะนาวไงเนี่ย
นี่ไง
บางบ้านสูตรอาจจะไม่เหมือนกันนะครับนะ
ใช่
พ่อมะนาวมีไหมเนี่ย
นี่ก็
เห็นไหมนะหั่นอยู่นะ
เหรอหอม หอมมะนาวมากเลย
อืม หอม
ก็จะมาคั้น
ใส่ลงไป
ปลานี่สุกแล้ว
อืม
คือลาบแล้วพร้อมกินเลยไม่ต้องไปทำอะไรละ
ใช่
ใช่แล้ว ต้มเสร็จแล้วเหรอ
ต้มก็ใกล้แล้วลูกเดี๋ยวรอเอาเนี่ยเราจะเอาคั้นน้ำมะนาวจากเนื้อปลาเนี่ยไปใส่ต้มอีกทีหนึ่ง
ต้มพ่อหนุ่ยปรุงแล้ว ก็จะได้ความเปรี้ยวจากอันนี้อีกที
อืม
ได้
แล้วก็จะ
อ๋อ
ความเปรี้ยวแล้วก็ได้
นัวเลยทีเดียว
แต่พ่อ ก็บอกเลยว่าอร่อย
อร่อยแน่นอนคุ้มค่า แต่ขอย้ำน้ำตกเลยว่ะ
หืม
เออเค็มแน่นอนไม่ต้องห่วง
แม่โรยเกลือให้พ่อด้วยแม่ไหมเวลาเราเจอก้างเนี่ยเราก็ออกเวลากินเราจะได้ไม่ต้อง ไปกลัวก้างติดคอ
อืมไม่ต้องกลัว
เราจะรู้ไงว่ามีก้างไหมแล้วก็ออก
เกลือไม่ต้องใส่ก็ได้มั้ง
ใส่เกลือนิดนึง
ดูจากการ ขี้ขยี้แล้วน่าจะเค็มแล้วมั้ง
มันจะได้ความนัวไงลูก
อืม นั่นแหละ
อืมนัวทั้งนัวขี้มือ
อืม
ก็มันก็อร่อยปะล่ะพ่อหนุ่ยทำมันก็อร่อยปะล่ะ
นะ
อืมก็อร่อย อืมไม่นำเห็นตอนทำเลย
เฮ้ยมือสะอาดเลยพ่อล้างมือเรียบร้อยแล้ว
เออ
ถ้าเราไม่ทำอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันมีก้างอยู่เห็นไหม นี่เห็นไหม เรากินเวลากินเราก็ไม่ต้องกลัวติดคอ เชื่อพ่อ
อืม
แต่ตามบางคนเขาก็ไม่คั้นมะนาวถ้าทำเขาเอาเนื้อย่างมาสุกแล้วเขาก็ลาบได้เลย แต่เพราะว่าทำแบบนี้เพราะว่ามัน
แซ่บกว่า
หอมกว่า
ทั้งหอมทั้งแซ่บอ่ะ
หอมจริงนะเนี่ย
อืมหอมมากนะ
กินแล้ว
โอ้ย
ยากนะจ๊ะจะได้กินแบบนี้
เราก็จะปั้นอย่างนี้ใช่ไหม
เอาไปใส่ต้มเลยเหรอไป ยกไปเลยพ่อ
แม่เปิดแก๊สให้นะ
จะใส่หมดเลยเหรอ เราจะบีบแล้วนี่เราจะมี
เห็นไหม น้ำจะลงน้ำมะนาวลงทำให้
น้ำปลาด้วย
อืม
ต้มมันแบบ ให้
นัว
ต้มมันอร่อย
นี่ เออ
เราจะไม่ต้องอร่อยแค่อย่างเดียวนะลูกลาบเราต้องอร่อย
เราจะอร่อยทั้งสองอย่าง
เราต้องเอาต้มให้มันอันนี้ด้วย
อืม โอ้โหทำไมน้ำมันเยอะจัง ทำนี้วนไปเรื่อยๆนะจังหวะจะหมด
รส
นี่
ชูรสใส่
ผงชูรส ไม่
เราชอบเผ็ดไหม
พริกมีแค่นั้นนะ
พริก เพราะว่าน่าจะหมด
น่าจะไม่พอพ่อพริกอะ
อืมเห็นด้วย ไปแม่ไปซื้อ
ข้าวคั่ว
หั่นพริกสดใส่เพิ่มเอา
ได้
อืมน้ำพริกสดก็ได้
เออไม่ต้องพริกป่นมันหมด
ข้าวคั่วใส่เยอะเลยลูกชอบ
ขี้เกียจไปซื้อแล้ว คั่วเองเหมือนกันนะจ๊ะ
คั่วเอง
มาเดี๋ยวแม่ช่วยแม่มีส่วนร่วม
แล้วลูกอ่ะ
จะได้อร่อยร่วมกัน เดี๋ยวพออร่อยมาแม่จะได้รู้ว่าเป็นแม่ทำ
โอ้ย
ใส่เป็น มีปลาร้าไหมจ๊ะ
ใส่ปลาร้าด้วยสูตรทั้งบ้าน
ใส่ปลาแดกด้วย เดี๋ยวแม่เป็นซับอีสานให้นะ
เอาเลย
ปลาร้า
ใส่ปลาแดกมา
เดี๋ยวลูกซับอังกฤษให้
ปลาร้าจ้า พอแล้วค่ะ เดี๋ยวเค็มนะคะ
สอบสอบ
น้ำปลาล่ะคะใส่ไหม
น้ำปลานิดนึง
เอาน้ำปลามา
อ่าน้ำปลา
นะ
มา
เยอะไม่ต้องเยอะ
พอ
พอ
อะไรอีก หั่นพริกสดมาใส่ด้วยโดดๆ ขอชิมก่อนนะ
จิ้มอันนี้ขาดอะไร
เนี่ย
เผ็ดได้อยู่เอาพริกสดใส่อีกจังหน่อย
เดี๋ยวทางบ้านเขาจะบอกว่าขาดเปรี้ยวแล้วทำไมไปคั้นน้ำมะนาวออก
อืม
<laughs> ก็เติมอีกไง
เออ
อร่อยว่ะ ผู้เนื้อป่านี่แซ่บว่ะ ซิมอีกรอบเด้อ
ขออีกรอบนึง
โอ้เค็มได้แล้วพ่อใส่ต้นหอมพอดีจบ มาเดี๋ยวหั่นพริกสดให้
อืมพริก
อุ้ยพ่อหั่นดีกว่า
เอ้า
มันอยู่ทางพ่อไงเขียง
เปรี้ยวใส่เยอะไหม
พอแล้วมั้งพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว
ใส่ลูกนึงเลย
จากเค็มจะโดดเปรี้ยว
ใครกินเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มพริกเอานะพริกป่น แม่จะใส่ลูกโดดด้วย
โอเค
เพราะว่าพริกป่นหมด
ใส่แล้ว <laughs> เผ็ดแน่นอนใส่ลูกโดด
ต้นหอม
ใส่ต้นหอม
พ่อหั่นลูกโดดให้ก่อน
โอ้ยยุง
ในนี้ก็มี อันผักอย่างนั้นนะพ่อต้นหอมผักซี
ลาบเครื่องลาบทั่วไป
ต้น
เครื่องลาบ
ต้น
หอมสะระแหน
ทอด
หอมสะระแหน่
่ ผักชี
ผักชีใบเลื่อย ผักชีไทยนิดนึง
แล้ว ก็ผักชีไทย บางคนเขาก็ใส่ใบมะกรูดนะ
ใช่แล้วแต่
แต่ แม่ไม่ใส่วันเนี้ย
มันช่วยเพิ่มความหอมใช่ไหมใบมะกรูดอ่ะ
อร่อยมาก
5 รอบแล้วนะ
ก็นั่นนะมันอร่อยไง
มาหั่นพริกเล็ก
ใช่
ๆหั่นเป็นลูกโดดด้วยใช่ปะ
ก็นี่แหละมันไม่พอเผ็ดมันเผ็ดไม่พอไงใส่ลูกโดด
อืม
เวลาหนูกินหนูระวังนะ
ไม่ระวังลูกกินได้แล้ว
กินได้เลยใช่ไหม
ลูกหัดกินแล้วไปแล้วลูกกินข้าวผัดลูกก็ใส่พริกน้ำปลาลงไปด้วย
เหรอ
อืม
ใช่ใช่
ก็จะปึ๊บ
ใส่ปาดเธอเยอะแท้
ใส่ไปเลยสวยๆนี
นี่ดูหน้าตา
นี่
่
จ้า
ลาบก็เสร็จแล้วนะคร
เสร็จเรียบัร้อย
บ
เสร็จแล้วทีนี้
นี่เสร็จแล้ว
พร้อมกินกับข้าวเหนียวเบ๊ะ
ไอเบนี่จิ้มจิ้มกินนี่โอ้โหแซ่บหลายอ่ะ
ต้มก็เสร็จแล้วลูก
ต้มสมุนไพรก็อร่อย
ต้มก็เสร็จนะ โอ้มันใส่สมุนไพรเนาะ นี่
นะ
ที่เนื้อปลา
น้ำมันก็จะมันมันเพราะว่ามันเหมือนมันที่ว่าเราอยู่ในใจนะ
มันเนื้อปลาเนาะ
พ่อจะใส่อะไรอีก
ใส่อะไร ใส่อีกเหรอ
มันไม่พอเปรี้ยวไงไม่เพราะหนูจะไปใส่ต้มอ่ะ
อ๋อ
ลาบเป็นไงลูก
อร่อยใครที่อยากลองกินนะก็ลองทำตามได้นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราไปทำตามดูกันได้นะครับอร่อยมากแซ่บๆแบบแซ่บเวอร์อ่ะสวัสดีครับ